เอาละครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Super Sus นะครับผมและในคลิปนี้นะจากที่ทุกคนได้เห็นปกคลิปไปเลยนะครับผมก็คือในคลิปนี้ผมจะมาเล่นจอมตะกะในทักษะของ EPIC ครับผมซึ่งมันอัปเดตมานานแล้วนะไอทักษะ EPIC อันเนี้ยอัปเดตมาได้นานแล้วแต่ที่ผมเพิ่งจะได้มาเล่นเพราะว่าผมเพิ่งจะปลดล็อกได้เมื่อวานนะครับผม <laughs> ก็ขอไปครับผมที่ปลดล็อกช้ามากคือพลังตัวกลางอ่ะทุกคนเออไอที่มันเป็นสีม่วงๆกลมๆอ่ะอ่ะผมไม่ค่อยมีนะเออมันก็เลยจะปลดล็อกช้านิดนึงนะครับผมแต่ในวันนี้ผมก็ได้มาปลดล็อกแล้วนะก็มาดูกันว่าทักษะ EPIC ของจอมตะกะจะเป็นยังไงนะฮะไออันที่สองที่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรได้นะครับทุกคนแต่มันบอกว่าห้ามทำลายและมุดท่อเมื่อไม่มีลูกเรืออยู่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะเอาเป็นว่าอันเนี้ยผมยังทำไม่ได้เพราะผมปลดล็อกอันแรกไปก่อนซึ่งอันแรกอันเนี้ยน่าสนใจมากก็คือสามารถมุดท่อได้ครับผมอ่าก็คือเอาง่ายๆคือจอมตะกะปกติจะมุดท่อไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราปลดล็อก skill EPIC นี้ไปนะเราสามารถมุดท่อได้นั่นเองประมาณนี้นะครับผมโอเคก่อนรับชมคลิปกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปดูในคลิปกันเลยผมไปดูกันเลย โอเคเรียกได้ว่าผมเล่นมาหลายตาคือไม่ได้คลิปเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้เป็นนะทุกคนแต่แบบโดนปาดมั่งโดนนู่นนี่นั่นมั่งนะมารอบนี้ผมเปลี่ยนชุดใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าชุดนี้นะน่าจะเป็นเออที่นำโชคนะผมว่าอ่าบทบาทในตานี้ก็ประมาณนี้นะมีนักล่าด้วยนะอันนี้ต้องระวังมากๆโอเคเดี๋ยวมุดท่อเออมุดท่อในต้นเกมเลย โอ้โหกดละ อุ้ยตุยสองเลยครับ
ขาวต้องเป็นผู้คุมวิญญาณแน่นอนเลยวิ่งมาปาดจังๆ
อันนี้ไม่รู้นะ ผมอยู่ห้องฟังอ่ะ เจอศพที่ไหนอ่ะ
ตามจริงคือเราต้องหานักล่าก่อนก็ดีนะทุกคนผู้คุมคือถ้ามันไอ้นี่ไปมันก็แบบปืนได้ไง
ขาวไม่เป็นหรอ
ขาวไปขาวขาวก่อนก็ได้ปะ เหลืองข้ามนะเหลืองข้ามให้ขาว จบแล้วมั้งเนี่ยผมว่าจบแล้วแน่เลยถ้าเหลืองข้ามให้ขาวขนาดนี้บึมบึมบึมน้ำตาลจ๋ากด ยังไงเหลืองเมื่อกี้นายโหวตข้ามอ่ะนายโหวตข้ามให้ขาวทำไม
เอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
เออ
เอามือออกไป
เหลืองไปคือเมื่อกี้คือผมวิ่งไล่น้ำตาลไงไม่งั้นน้ำตาลถ้าน้ำตาลกดมาบอกผมนี่ซวยเลยเลยกดเองดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเหลืองเป็นหรือเปล่านะ อือหือทำไมตอนผมเล่นเป็นลูกเรือไม่เดาไม่เดาถูกอย่างนี้อ่ะ <laughs> ทีนี้ก็เหลือจอมตะกะนะครับคือผมเองเนี่ย แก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  เออ
เอาเป็นจริงซะด้วย
วิญญาณนะดิ
เป็นผู้คุมวิญญาณซะด้วย เออผู้คุมวิญญาณได้เป็นสีขาวแล้วก็สิ่งสีชมพูถึงทำให้สีชมพูข้ามนะ ผมก็เลยยิงสีชมพูไปเลย
อ๋อผู้วิญญาณสิ่งสีชมพูไม่แต่วิญญาณมันออกไปหรือยังก่อนตอนเนี้ยคือถ้าแบบกดไปแล้วมันเป็นวิญญาณก็ก็ซวยหน่อยทุกคนโหวตม่วงเหรอ
ม่วงไปเอาม่วงไปม่วงเป็นตะกะ
ได้จัดไป <laughs> โอเคครับอันนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าเออสีเนี่ยชมพูเนี่ยเป็นวิญญาณหรือว่าฆาตกร คือถ้าจบไปแล้วมันขึ้นวิญญาณก็น่าจะซวยหน่อย โอเคชัดเจนตามหาวิญญาณ ไอ้วิญญาณมันอยู่ไหนวะมันมันมันน่าจะ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย ไป ก็มาเรียกได้ว่าใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วนะทุกคนสุขสันต์ฮาโลวีนล่วงหน้านะครับคลิปนี้ก็จะได้ลงวันไหนยังไม่รู้นะฮะ เออ เจอศพไวมากกับดักปะเนี่ย กับดักกับดักกับดักครับกับดักทุกคนเอาสีม่วงไปเลย
port อะ self report มันเร็วเกินไปอะ self report self report แน่นอน
เออ self report ใช่ self report
เป้าหมายมันหอมเออมันต้องเล่นตามเป้าหมายตัวเอง
เป้าหมายอ๋อก็แล้วก็ล่า
มันไม่ฆ่าตามเป้าหมายแต่ประเด็นคือเป้าหมายไม่เสือกเป็นไอ้นี่ด้วยไอ้กับดักเออเออเป้าหมายมันหอมเกินมันก็เลยต้องเชือด
<laughs>
อยากให้เราเพื่อนเต็มที่เต็มที่
ภาพม่วง อันนี้นักล่าก็น่าจะออกไปลดแล่นนอกจานแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะสบายหน่อยเหลือแค่สับปะเลอเท่านั้น โอ้ยกดอีกแล้ว อืม
ทุกคนไอ้น้ำตาลกินผมแล้วทีนี้ไอ้ขาวมันก็มาปาดน้ำตาลแล้วก็ย้อนเวลาพอดี
ฮะ ฮะได้ยังไงคนละตาหรือเปล่าเราแปลกๆนะ
ตาเนี้ยไม่มีย้อนมึงเอออะไรเนี่ย
<laughs>
ย้อนมึงเอออะไรเนาะกูเป็นนายเนาะเออกูเป็นนายเนาะมึงเอ๋ยอะไรกูเป็นนายอำเภอเดี๋ยวไม่ได้ปาดมึงเลยย้อนก็ไม่มีแล้วไม่ก็ตบปุ่ม
อืมข้ามไปดีกว่าไหมข้ามไปข้ามไปข้ามไปดีกว่าข้ามไปดีกว่า อะไรกับเนี่ยมั่วตัวหมดเลยเด้อ <laughs> เฮ้ยทำยังไงดี cooldown ยี่สิบสามวิโอเคตอนนี้มาดูกล้องนะตอนนี้สีแดงเข้าไปในห้องพยาบาลมีสีอะไรจะมาสีน้ำเงิน ไม่เห็นใช่ไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ยอย่า เกือบไปแล้ว ถ้าย้อนเร็วกว่านี้อีกนิดนึงผมว่าผมน่าจะเออขย้อน
มันมีคนย้อนอ่ะเลยกดปุ่มให้มันมีคนย้อนนะเราอยู่กับน้ำเงินนะในห้องไฟอ่ะเอออยู่กับน้ำเงินในห้องไฟนะ
อืม อืม
เห็นอยู่คนอยู่ห้องกล้องนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราอยู่ห้องกล้อง
แล้วก็เห็นสีส้มกับสีขาวอยู่ด้วยกันเอ่อมิ้นอยู่ห้องกล้องน้ำตาลบอกอยู่กับใครมันเหลือแค่ชมพูกับน้ำเงินนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมดูกล้องอยู่อยู่ตรงระเบียงห้องไฟฟ้ากันอยู่ประมาณสามคนมั้งไม่แน่ใจมีสีอะไรบ้างนะ
อยู่กับฟามินฟ้าถ้าฟามินดูกล้องอะผมอยู่ห้องปฏิกรณ์ก็จะเหลือแต่น้ำเงินกับขาวแต่แค่นี้แหละ
โอเค
ไม่ใช่นะก็เอาขาวไปดีเพราะว่าไอ้น้ำเงินอ่ะมันอยู่กับเราอะ
อืมส้มพระราชา มาร์กไม่ทันเฮ้ยเมื่อกี้ผมคิดว่าสีชมพูได้จะเห็นนะแต่ไม่เห็นเดี๋ยวละต้องเห็นไม่ใช่ซะด้วยแล้วเหลือแฝงอีกคนนึงนะเออ กดข้างบนไปแล้วครับตอนนี้อ่าโหข้างล่างไม่มีใครแก้หรอโอเคเออทำยังไงดีเออกดไปแล้วผมว่าผมจะแพ้อะผมรู้สึกว่าจะแพ้เพราะกดโหวตเนี่ยแหละทุกคน
มันก็ชัดเจนแล้วปะ
อ่าชัดเจน
ขาว
อ่า <laughs> ชัดเจนเหรอ
ถ้าขาวไม่จบก็เอาส้มไปหรือว่าจะให้เรายิงก็ได้นะ
โอเค
ถ้าขาวไม่จบก็เอาส้มไปหรือว่าจะเอาส้มก่อนเดี๋ยวเรายิงไอ้ขาวให้หรือเอายังไง
อืม
ขาวขาวนั่นแหละส้มสแกนตัวละก็เห็นส้มวิ่งไปกับขาวไงก็นึกว่ามันไม่เป็นแต่ว่าส้มมันสแกนตัวนะเอาขาวไปเลย
อืม เผลอๆนะขาวถ้าขาวไม่ตอบโต้อาจจะเป็น hunter หรือเปล่าไม่น่าใช่โอเคไปละขาวบ๊ายบาย <laughs> เออ เอ้ยแล้วตัวแฝงโอเคขาวแฝงเหลือตะกะก็คือผมเนี่ยเฮือ
ฮัลโหลมีอะไรจะพูดอีกเนี่ยเป็นนายอำเภอนะพูดว่าจะไปยิงไอ้มิ้นท์แต่ก็กลัวตาย
อ๋อ
ใครเป็นหมอหรือว่าใครเป็นย้อนเดินตามเราได้ไหมจบเว
ผมมาซามูไรนะผมทำ quest อยู่ห้องเก็บอาวุธเมื่อกี้ไม่มีใครมาดูผมเลยอ่ะผมกำลังไอ้ยิงอุกกาบาตอยู่อ่ะ
อ่าก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือไอ้แดงคลุกให้ส้มแบบปลอมๆแล้วมันนะคือมันจะเหลือแต่ถ้าแดงมัน confirm ส้มจริงๆก็จะเหลือแต่แดงกับฟามินอะงั้นเอาแดงก่อนถ้าแดงไม่จบก็เอาฟามินต่อ
โอ้ยบทมันแสดงได้มึงเอาออกทำไมย้อนมันแสดงได้ไงสมุไรมันแสดง
ข้ามไปข้ามไป
เอาแดงไปเถอะ
ไม่ได้ เรื่องอะไรเนี่ยชมพู
ข้าม
แต่ซามูไรคือปกป้องได้ไง
เออเอาชมพูนั่นแหละ
เราจะโหวตใครจะ
ไม่อยาก
คนก็เหลือ
โหวตใคร
เล่นเลย
ตั้งสิบจะอมสักคนก็ไม่เห็นเป็นไร
อุ้ยอะไรกับเนี้ยกินไปได้แค่คนเดียวเองนะไม่มีโอกาสให้ได้กินเลยอยู่นิ่งๆดีกว่าเอออย่าใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงผมโดนยิงแน่เลยอย่าเพิ่งยิงพอน้ำตาลยิงแน่เลย
ไอ้ส้มปะไอ้ส้มพระราชานะนั่นแหละ ชมพูตะกะไม่ก็มิ้นอ่ะ
เอ่อจะยิงผมใช่ไหมมายิงสิผมวิ่งใส่ให้ยิงแล้วเมื่อกี้กดโหวตก่อนอะ
ถ้าจะเอามิ้นท์ก่อนงั้นเอาชมพูก่อนแล้วกันไปเอาชมพูมา
hunter แน่เลย
โหวตมิ้นท์เดี๋ยวเลือกเอง
hunter นะไงตายละ <laughs> เรียบร้อยเออ hunter นี่หว่า <laughs> แล้วขำอะไรวะเนี่ย
A malodorous offense to my palate.
Fish much my paddle ปะชาปะชา ฉันจะกินพวกน้อยให้หมดเลยอ่ะพวกน้อยโดนฉันแน่ อะไรครับเนี่ยมามีกินอีกแล้วนะรอบนี้ก็บทบาทก็โอ้โหนักล่าแล้วก็ผู้คุมวิญญาณมุดท่อหนีเลยมีวิศวะหรือเปล่าไม่มี โดนแน่ หนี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 ก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังไหมเดี๋ยวเราปลอบประโลงนายเองเพื่อนเออเราจะทำตามสัญญา โอเค <laughs> ร้องเพลงเขาโอ้โห นักล่าทำงานแล้วก็สีขาวเหรอทำไมครับสีขาวนักล่าเหรออะไรเนี่ยมั่วหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนึงบอกให้ขาวคนนึงบอกแดง เราจะโหวตใครเนี่ยเอาขาวไปก่อนแล้วกันปะ โอเคอ๋อขาวป้าขาวป้าแดงเหรอ โอเค อ่าขาวน่าจะนักล่าหรือเปล่าโอเค กดไปแล้วใครจะแก้ร่างอ่ะมีคนแก้ร่างอยู่นะ สี่สี่ เราจะทำตามสัญญาเอ้ย
อ้อนโบนสีชมพูมันจริงมันจริงไอไอชมพูมันกินตอนนั้น
อ๋อ เราแฮกเกอร์นะเราแฮกเกอร์เออผมก็อยู่ไอ้ตรงห้องเออควบคุมหลักตอนช่วงต้นเกมนะเออแล้วตอนแรกอะผมอาจจะไปแก้ข้างล่างแต่ว่ามีคนแก้อยู่ผมขึ้นไปแก้ข้างบนผมเห็นสีม่วงกินต่อหน้าต่อตาผมเลยผมเป็นคนแก้นะพอแก้เสร็จสีม่วงกินเลยอะเอาม่วงไปครับเอาม่วงไปแล้วคือเมื่อกี้ประตูมันปิดด้วยไงถ้าประตูมันไม่ปิดผมก็วิ่งไปกดโหวตเหมือนกันนะเมื่อกี้สีส้มก็น่าจะเห็นนะ นายเชื่อเราสีส้มคือเมื่อกี้เราก็วิ่งเราก็วิ่งไปกับนายอยู่เราจะวิ่งไปโหวตม่วง <laughs> ขอบคุณสีส้มครับขอบคุณครับผมที่เชื่อเรานะ <laughs> แต่เราขอโทษนะ ขอโทษนะสีส้ม โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าผมพอใจแล้วผมชนะตานี้ปุ๊บผมพอใจแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าชอบกันหรือเปล่าครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือสามารถลงท่อได้นะครับผมเหมือนกับตัวแฝงเลยนะฮะก็คือเวลาลงท่อเราไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร cooldown ของ skill มันจะหยุดหยุดไปเลยนะครับผมแต่ไอขอบฟ้าเนี่ยยังอยู่นะโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกัน